ใกล้จะจบปีทำความสะอาดรองเท้าสักทีเนี่ยเพื่อนๆได้ทำความสะอาดหรือยังครับโดยการทำความสะอาดครั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องใช้กะละมังหรือว่าพื้นที่อะไรให้มันมากมายครับโดยที่มีแค่โต๊ะแปรงผ้าและน้ำยาเพื่อนๆสามารถทำความสะอาดรองเท้าได้เสร็จภายใน5นาทีเท่านั้นจะเป็นยังไงพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ Let's go เฮ้สวัสดีครับผมฟิวผมจาก Channel Field on Feet Channel พาเพื่อนไป on Feet ในหาที่ต่างๆด้วยเท้าสุดเฟี้ยวนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาทำความสะอาดรองเท้ากันเพื่อนๆบางคนเนี่ยซื้อรองเท้ามาบางคู่เนี่ยยังไม่เคยทำความสะอาดเลยด้วยซ้ำเพราะพอนึกถึงการทำความสะอาดรองเท้าเนี่ยผมก็จะนึกถึงกะละมังใช้พื้นที่เยอะแล้วดูวุ่นวายต้องนำรองเท้าไปซักต้องนำรองเท้าไปตากเสียเวลามากมายครับวันนี้เนี่ยผมมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมซึ่งวันนี้เรามากับผลิตภัณฑ์ของ BAZOOKA ครับตัว BAZOOKA เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ทำความสะอาดรองเท้าก็คือเพื่อนๆเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของแบรนด์ BAZOOKA เนี่ยสามารถครบจบในแบรนด์เดียวได้เลยเนื่องจากช่วงนี้ครับผมออกไปเที่ยวบ่อยเนาะนำรองเท้าคู่นี้เนี่ยออกไปลุยด้วยกันนะครับและไม่ได้ทำความสะอาดเลยก็จะชวนเพื่อนเนี่ยมาทำความสะอาดซึ่งปัญหาความสกปรกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของคราบดินคราบทรายหรือว่าคราบโคลนแค่นั้นนะครับผมมันมีถึงเรื่องของ midsole เหลืองและกลิ่นอับที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเป็นครับเวลาใส่รองเท้านานและเท้าเราเหงื่อออกง่ายอย่างเงี้ยมันจะทำให้รองเท้าอับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำความสะอาดรองเท้าเนี่ยที่ใส่ไปเที่ยว2ครั้งโอเคอันดับแรกเดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดตัวรองเท้าซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความสะอาดรองเท้าทั้งหมด2คู่เนาะตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว Nike by You ที่ผมเคยรีวิวที่ตรง Q Counter จะเขียนว่า Field on Feet นะครับผมส่วนตัวที่2จะเป็นตัว Nike Air Force One NBA ที่ผมเคยรีวิวไปซึ่งใครยังไม่ดูรีวิวสามารถดูได้ที่คลิปนี้เลยเนาะเราจะมาทำความสะอาดทั้งหมด2คู่เนาะตัว Dunk Low เนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่เอาตรงมันคือ basic ของทุกคนที่สามารถเจอได้ก็คือ คราบสกปรกที่ติดตามตัว midsole แล้วก็ตัวรองเท้าที่มันทำให้มันดูหมองตัวนี้เนี่ยผมใช้ไปเดินในคอนเสิร์ตมันจะเปื้อนคราบดินต่างๆนะครับผมตัวที่2เนี่ยที่เราจะทำความสะอาดเนี่ยเป็นตัว Nike Air Force One NBA นะปัญหาของมันเลยนะจุดเดียวของ Air Force One ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพบเจอคือ midsole ครับ มันจะเหลืองมันจะชอบเหลืองมากแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาหลายปีมากๆ midsole เนี่ย มันเริ่มเหลืองแล้วอ่ะลองสังเกตเลยตรงท้ายตรงส้นรองเท้าเนี่ยมันจะเหลืองเลยนะครับผมซึ่งมันจะเป็นทั้งสองข้างเลย มันจะเกิดอาการเหลืองแบบนี้ แต่ตัวหน้ารองเท้าเนี่ยมันจะไม่เกิดอาการเหลืองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าปัญหาที่ midsole เนี่ยมันเกิดอาการเหลืองเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากแดดสิ่งสกปรกที่ติดมากับรองเท้าแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดในเวลานั้นมันจะทำให้เกิดคราบฝังลึก 2 แสง UV หรือว่าแสงแดดเนี่ยแหละมันจะทำให้ midsole เหลืองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเอาตรงผมไม่ค่อยใส่เลยด้วยซ้ำตัวนี้ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากแดดครับรองเท้าผมเก็บไว้ในบ้านก็จริงครับแต่ว่ามันมีแสงแดดลอดโดนตรง midsole เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาทั้ง2ปัญหานี้กันไม่ว่าจะเป็นตัว Dunk Low และ Air Force One พร้อมจบได้ในแบรนด์เดียวอย่าง BAZOOKA พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกัน let's go เราทำความสะอาดตัว Dunk Low by You ซึ่งผมเนี่ยจะใช้ผลิตภัณฑ์ซักของ BAZOOKA นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารสกัดออร์แกนิกมาจากเปลือกส้มและถั่วเหลืองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น cleaner เป็นโฟมนะครับผมพอบีบออกมาเนี่ยมันจะเป็นโฟมและสามารถซักแห้งได้เลยคุณไม่ต้องใช้กะละมังอะไรให้มันมากมายซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเดี๋ยวผมจะมาใช้กับตัวแปรงของ BAZOOKA เช่นกันนะครับเขาจะมีทั้งเซตที่มีแปรงมาให้ด้วยซึ่งแนะนำว่าซื้อพร้อมแปรงไปเลยครับโอเคอันดับแรกเปิดฝานะครับผมแล้วก็นำตัว cleaner foam เนี่ยบีบลงตัวแปรง จะเป็นโฟมแบบนี้ซึ่งตัวโฟมของเขาเนี่ยมันจะดูเบามากๆเลยนะครับเมื่อเราบีบโฟมแบบนี้เสร็จคุณสามารถนำตัวแปรงเนี่ยไปขัดกับรองเท้าเลยคุณไม่ต้องไปผสมน้ำอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาขัดกันเลยเนาะ กลิ่นหอมมากนะครับเป็นกลิ่นเปลือกส้มออกมาหอมชัดเจนมากๆดมรู้เลยว่ามันคือกลิ่นส้มเป็นกลิ่นเปลือกส้มเลยนะครับหอม เมื่อขัดเสร็จนะครับผมถ้าตรงไหนเนี่ยมันยังดูมีคราบดำๆเนี่ยเราก็ขัดซ้ำได้เนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ผ้าเนี่ยเช็ดกับตัวรองเท้าเลยและเป็นอันเสร็จครับซึ่งวันนี้ผมก็ใช้เป็นผ้าของ BAZOOKA เช่นกัน เรียบร้อยครับเสร็จแล้วหนึ่งข้างคือมันประหยัดเวลาสุดๆแล้วก็คุณไม่ต้องไปเตรียมของให้มันวุ่นวายไม่ต้องเตรียมกะละมังเตรียมน้ำอะไรขนาดนั้นแล้วก็ต้องมาตากให้มันเสียเวลาซึ่งเมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเราจะเริ่มทำการป้องกันแล้วซึ่งการป้องกันแรกผมจะทำการป้องกันโดยใช้สเปรย์กันน้ำของทาง BAZOOKA นำสเปรย์ตัวนี้เนี่ยฉีดไปที่ตัวรองเท้าและพักไว้20นาทีนะครับรอบแรกเสร็จแล้วก็ฉีดรอบ2แล้วก็พักไว้จนเสร็จตัวรองเท้าเนี่ยจะสามารถป้องกันน้ำตัวประสิทธิภาพของสเปรย์เนี่ยจะ ติดกับตัวรองเท้าเนี่ยอยู่ถึง1เดือนถึง1ปีเลยซึ่งมันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนว่าใช้งานหนักมากหรือน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนเมื่อผมฉีดสเปรย์ตัวกันน้ำของ BAZOOKA เสร็จผมจะใช้ตัวสเปรย์กำจัดกลิ่นอับของทาง BAZOOKA เช่นกันฉีดไปที่ตัว insole นะครับผมส่วนที่มันจะเกิดกลิ่นอับได้มากที่สุดก็คือตัว insole ซึ่งตัวสเปรย์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสารสกัดจากต้นไผ่ก็คือใช้สารสกัดจากธรรมชาติเลยจะไม่มีกลิ่นของสารเคมี เสร็จ โอ้ยกลิ่นดีนะเนี่ยกลิ่นดีเนาะมันกำจัดกลิ่นได้เกือบ 100% เลยก็ได้เพราะผมสามารถดมมันได้เลยแบบใกล้ๆก็ดมได้สุดท้ายท้ายสุดของคู่นี้ผมจะป้องกันโดยใช้ตัว Midsole Protector ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะสามารถป้องกันให้ midsole ของคุณเนี่ยไม่เหลืองซึ่ง1แท่งเนี่ยเขาจะเคลมมาว่าใช้ได้ประมาณ 4-5 คู่เปิดมาเป็นหัวสีเหลืองแบบนี้เนาะแล้วเราจะขีดไปที่ตัว midsole คู่ต่อไปครับผมจะเป็นตัว Nike Air Force One NBA ที่ผมเคยรีวิวไปเอาตรงๆตัวนี้เนี่ยปัญหา upper ของมันเนี่ยมันไม่ได้เห็นชัดมากขนาดนั้นเนื่องจากตัว upper ของเขาเนี่ยมันเป็นสีดำนะครับผมเมื่อโดนสิ่งสกปรกเนี่ยมันไม่ได้เห็นชัดมากขนาดนั้นถ้าเป็นรองเท้าสีขาวนะครับผมแต่ปัญหาของโมเดล Air Force One ทุกรุ่นทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำเนี่ยถ้า midsole เขาเป็นสีขาวเนี่ยมันจะเกิดปัญหา midsole เกิดอาการเหลืองที่เห็นได้ชัดนะคือตรงส้นของ midsole ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมากำจัดด้วยปากกาของ BAZOOKA Midsole Whiter แต่อันดับแรกก่อนจะป้องกันรองเท้านะเราจะรักษารองเท้ากันก่อนโดยการซักรองเท้า เราใช้เป็น Midsole Whiter นะครับผมเขียนที่ midsole เมื่อเราเขียนเสร็จรอบแรกเราจะพักให้สีติดกับตัว midsole ก่อนและรอบ2เนี่ยเราจะนำปากกามาระบายทับอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้สีเนี่ยมันเสมอกันแต่บอกนะว่าแค่ลงสีรอบแรกอ่ะมันก็ทำให้เห็นถึงความต่างแล้วนะครับผมเก่าอ่ะลองดูนะครับมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ เมื่อใช้ปากกาของทาง BAZOOKA ไป ขาวเลยนะครับคืออันนี้คือรอบแรกมันขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนอ่ะตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันที่เราในทาสีขาวทับไปอีกทีนึงแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นสีขาวที่เขาทำมาเพื่อ midsole รองเท้าโดยเฉพาะเดี๋ยวผมจะถ่าย before after ของแต่ละคู่ให้เห็นอีกทีนึงใน insert นะครับผมพร้อมแล้วไปดูกันเลย let's go ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการทำความสะอาดรองเท้าการแก้ปัญหา midsole เหลืองที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาแบบเดียวกับผมแนะนำเลยว่าใครที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรองเท้าและแก้ไขปัญหา midsole เหลืองและดูแลปัญหาให้ midsole ไม่กลับมาเหลืองอีกครั้งคือเอาง่ายๆคือแบรนด์เนี้ยสามารถซื้อครบจบในแบรนด์เดียวเลยไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษา และการทำความสะอาด ซึ่งผมขอแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ของ BAZOOKA นะครับผมที่นำมาใช้ในการทำความสะอาดวันนี้เนาะเพื่อนๆน่าจะเห็นถึงความแตกต่างของแต่ละคู่กันไปแล้วนะครับ ต้องย้ำกันอีกทีว่าตัวรองเท้า Nike Dunk Low เนี่ยมันไม่ได้มีความโสโครกมากขนาดนั้น ผมเชื่อว่าเพื่อนๆดูใน before after เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นได้ชัด แต่ว่าผมอยากให้ลองสังเกตถึง midsole ครับ ความสะอาดของ midsole แล้วก็ตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยที่ผมรู้สึกเลยว่ามันสะอาดขึ้น และผมการันตีนะว่าจับรองเท้าเนี่ยก็รู้สึกถึงความสะอาดขึ้น มันไม่มีฝุ่น และมันไม่มีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ไม่ได้มีกลิ่นสารเคมีที่ทำให้เราขัดๆแล้วอยู่ๆเราเมาสารเคมีอะนะครับเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่sensitive กับสารเคมีตรงนี้มาก ถ้าได้กลิ่นสารเคมีเนี่ยผมจะบอกเลยว่าได้กลิ่น แต่ผมขอยืนยันตรงนี้นะว่าผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์BAZOOKA ทั้งหมดที่ใช้มาเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นของสารเคมีเลย เพราะเขาใช้สูตรธรรมชาติ เป็นสารสกัดออร์แกนิกในทุกๆ ผลิตภัณฑ์เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับแบรนด์ของทางBAZOOKAครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณBAZOOKAด้วยนะครับผมที่ส่งผลิตภัณฑ์นี้มาให้ผมนะพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมมีอะไรเม้นติชมเนี่ยสามารถพูดคุยที่คอมเมนต์กันได้เลยครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมและอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Field on Feet ด้วยนะครับผมคลิปหน้าฟิลพาไป on feet ที่ไหนจะรีวิวอะไรแล้วเจอกันครับผม Let's get it.